บางทีเราจะชาร์จมือถือเราใช่ไหมครับ พอเราจะชาร์จ บางทีบางบ้านปลั๊กไฟ อยู่สูงใช่ไหมครับ พอบางทีเราชาร์จไปแล้วเสียบชาร์จไปแล้วนะครับ โทรศัพท์เราปลั๊กไฟอยู่สูงเราบางทีเราไม่รู้ว่าเอาจะเอาโทรศัพท์เราวางไว้ตรงไหนนะครับ จะเอาวางไว้ตรงไหนก็ไม่มีที่วางใช่ไหมครับเราจะปล่อยให้โทรศัพท์เราห้อยแบบนี้ บางทีสายก็อาจจะชำรุดได้หรือขาดได้ใช่ไหมครับ แต่ผมมีอยู่อีกหนึ่งวิธีที่เวลาชาร์จมือถือเราแล้ว มีอุปกรณ์ที่ไม่ให้สาย เราชำรุด เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับสวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ อุปกรณ์ของผมก็กล่อง ที่ใส่โทรศัพท์นะครับ เราก็ ดันออกมาเลยนะครับ ที่กล่องใส่โทรศัพท์ พอเราดันออกมาได้แบบนี้นะครับเราก็เอาอุปกรณ์ ที่อยู่ข้างในกล่องออกนะครับ พอเราเอาออกได้แบบนี้นะครับ เราก็เอาที่ชาร์จ มือถือเรามาวัดตำแหน่งนะครับ มาวัดตำแหน่ง พอวัดได้แล้วนะครับเราก็เอาคัตเตอร์ มาตัด ลงเลยนะครับ ตอนตัดระวังความคม ของคัตเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็ตัดลงไป ตัดลงไปที่กล่องโทรศัพท์เรานะครับ พอเราตัดได้แบบนี้แล้วนะครับ พอเราตัดได้แบบนี้แล้วเราก็ดัน ให้เขาทะลุลงไปนะครับ ดันลงไปให้เขาทะลุลงไปได้แบบนี้นะครับ พอเราตัดดันทะลุลงไปได้แบบนี้แล้วเราก็เอา ตัวชาร์จ ของมือถือเราครับ มาวัด ว่าเขาเข้าได้ยังนะครับ เราก็ดันลงไปเลย เข้าได้พอดีได้แบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ตัดตรงนี้ออกเลยนะครับแล้วก็ตัดออกเลย แล้วก็ตัดออกไปเลยนะครับ ตอนตัดระวังความคมนะครับ อ่าพอเราตัดได้แบบนี้นะครับเราก็มา ตัด ด้านข้าง ของกล่องมือถือนะครับตัดออกลงไปเลยนะครับตัดให้ได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาตัดกันเลยนะครับ ตัดลงไปในมุมเฉียงนะครับ เราก็ตัดลงเลย พอเราตัดลงไปได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็โทรศัพท์มือถือเรามาวัดนะครับ เราก็โทรศัพท์มือถือเรามาวัด ว่าโทรศัพท์มือถือเราลงไปตรงช่องที่เราตัดได้นะครับ อ่าลงได้แล้วนะครับ พอลงได้แบบนี้นะครับเราก็ย้ายมาตัดฝั่งนี้ เราก็ย้ายมาตัดฝั่งนี้ให้ได้แบบเดียวกันครับ ตอนนี้ผมก็ตัดได้สองฝั่งนะครับก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัดได้แล้วนะครับ เราก็มาตัดออกเลยนะครับ ที่เราตัดไว้ ตัดออกไปเลย ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะคัตเตอร์เขามีความคมครับ เราค่อยๆตัดครับไม่ต้องรีบครับ ไปเลย ตัดออกทั้งสองฝั่งเลยนะครับ พอเราตัดได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็นำที่ชาร์จเรา มาใส่ตรงช่องที่เราตัดไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปให้ได้แบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้แล้วเราก็นำมือถือเรา มาใส่ ตรงช่องที่เราตัดนะครับ เห็นไหมครับ ใส่ได้แบบง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ ใส่ได้แบบง่ายมากเลย แล้วก็ที่ชาร์จเรามาเสียบ พอเราเสียบได้แบบนี้นะครับ เราก็เอาไปชาร์จที่ปลั๊กไฟเราเลยครับ พอเราได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ เราก็มาเสียบที่ชาร์จตรงปลั๊กไฟเราเลยครับ ปลั๊กไฟบ้านใครอยู่สูง เราใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เสียบชาร์จลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เสียบชาร์จลงไปเลย เสียบเข้าไปเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ทีนี้เขาก็แน่น เห็นไหมครับ แน่น เราก็ใช้วิธีนี้ได้เลยครับ เราไม่ต้องกลัวสายไฟเราชำรุด เราไม่ต้องกลัวสายชาร์จเราขาดใน เราใช้วิธีนี้ครับ แล้วก็หยิบออกมาแบบง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ ไฟเข้า เห็นไหมครับ พอเราจะชาร์จ พอแบตเราเต็มเราก็ดึงออกครับ พอเราแบตเราหมด เราก็มาเสียบชาร์จ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ พอเราเสียบชาร์จแล้วเราก็ใส่เข้าไปแบบง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ดึงออกมา ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ